สื่อธรรมะพ่อครู ตอน ผลสำเร็จของพ่อครู คือสร้างคนสร้างชุมชนสารานิยธรรม
อ้าวเราก็มา เจรจาฟังธรรม กันอีก นะ พวกเรานี่นะ อาตมาเห็นแล้วรู้สึกว่าโอ้โห ยอดเยี่ยมจริงๆ ยอดเยี่ยมอะไร ฟังธรรมกันจริงๆเลย ฟังเทศน์ฟังธรรมกัน ชีวิตมีสาระ นะ มันเป็นชีวิตที่มีโชคดีที่ เยี่ยมยอด คนในโลกเขาหากินทำมาหากินตอกซ่องไม่มี เวลาจะมาสนใจฟังตรงฟังธรรมอะไรหรอก บางคนดีที่ว่า วันพระวันเจ้า หรือวันอาทิตย์วันเสาร์อะไรเขาก็ไปวัดไปวา ไปตามจารีตประเพณี ไปทำทานอย่างเสริมกิเลส ไปรักษาศีลอย่างงงงงวยงวย ก็อย่างนั้นจริงๆ ไม่ได้รักษาศีลอย่างที่รู้ว่ามันเป็นจรณะสิบห้าวิชาแปด คือรักษาศีลนี่แล้วคุณจะต้องสำรวมอินทรีย์ โภชเนมัตตัญญุตา ชาคริยานุโยคะ คุณมีศีลข้อหนึ่งเป็นต้น ตั้งจิตไว้ว่ารักษาศีลข้อหนึ่ง ไม่ทำร้ายสัตว์ มีความกรุณามีหวังประโยชน์เพื่อสัตว์ทั้งปวงอยู่ มีความเอ็นดู วางทันทะวางอาวุธอะไรต่างๆนานาตาม พยัญชนะที่ท่านว่าไว้ สรุปก็คือว่า สัตว์ในโลก ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือคน คนนี่แหละตัวดี ที่เป็นสัตว์ใหญ่ ที่เราจะต้อง สำรวมอินทรีย์โภชเนมัตตัญญุตาชาคริยานุโยคะ อย่างแท้ๆ เมื่อสัมผัสกันโอภาปราศัยกันเกี่ยวข้องกันกับผู้อื่นอยู่ คุณก็สำรวมอินทรีย์ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่ให้มันเป็นไปทั้งโลกโลกียธรรมไม่ให้มันเป็นไปทั้งหมดทั้งกาม รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส มีสติสัมโพชฌงค์ธรรมวิจัยสัมโพชฌงค์วิริยะสัมโพชฌงค์ รู้ตัวทั่วพร้อมแล้วก็ รู้ในการสัมผัส เกิดรูปเกิดนาม แล้วเราก็จะต้องรู้ใน ทั้งรูปทั้งนามรู้ทั้งสภาพที่เป็นกาย เป็นสภาพที่เป็นจิต กายภาวะ จิตภาวะ เราจะมีสัญญามีตัวกำหนดรู้อ่าน อ่านอาการลิงคนิมิต ตามที่อุเทศตามที่คำขยายที่ สาธยายของอาตมาที่อธิบายฟังอยู่เสมอเนี่ย มาใช้พยัญชนะบาลีมาควบ ในการอธิบายธรรมะมากทุกวันเนี่ย มากหนักจนกระทั่งโอ้โหชาวโศกเนี่ยพวกเราเนี่ย ฟังธรรมะกันด้วยภาษาบาลีประกอบ อย่างที่เรียกว่าข้างนอกเขาฟังแล้วเขา โอ้ยไม่ค่อยรู้เรื่องพูดภาษาบาลงบาลีประกอบเรื่อง อาตมาก็ ก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าจะต้องสอนให้มันถึงที่สุดอย่างพวกเรานี่ให้ได้ เจตนาคือจะต้องให้มีพระอริยะหรือมีพระอรหันต์มากๆเป็นหลักการให้แก่สังคม ในช่วงอายุที่อาตมายังมีอยู่นี่ต้องทำ แล้วพวกเราด้วย การสืบทอด พวกเราก็จะได้ ทำงานขยายผลไปกับคนอื่นๆต่อ จากหัวเชื้อนี่ไป ว่าอาตมาจะไม่ทำ แบบ หางกะทิหรือว่าแบบน้ำกะทิที่มัน ไม่สำคัญที่หัว เอาไปหมด มันมากไปอาตมาไม่มีพลังพอแล้วก็มีเจตนาที่จะทำอันนี้เพราะผู้ใดใส่ใจ ตั้งใจศึกษาฟังธรรมกับอาตมาอาตมานำพาพาธรรมนี่ จนกระทั่งเป็น ชุมชนที่เกิดสารณียธรรมหก เข้ามาอยู่รวมกันเป็นชุมชนชาวอโศกเนี่ย ใครเข้ามาอยู่ในนี้ก็ ถือว่ามาอยู่ในเมืองพระศรีอานแล้ว นะ เป็นเสนาสนะสปายะ บุคคลสปายะ อาหารสปายะธรรมะสปายะอย่างแท้จริงเลยเป็นอาริยะ อยู่กันอย่างเมตตากายกรรมเมตตาวจีกรรมเมตตามโนกรรม และมีสาธารณโภคีลาภได้มาโดยธรรม ก็เอามารวมเป็นส่วนกลาง กินใช้ร่วมกันที่เป็นสุดยอดแห่งการเป็นอยู่ชีวิตละ เป็นเศรษฐกิจที่สมบูรณ์แบบสูงสุด ที่ มนุษยชาติเท่าที่มนุษยชาติจะทำสำเร็จ อาตมาทำได้สำเร็จประสบผลสำเร็จ สำเร็จมานานปี ตั้งแต่เริ่มแรกคิดว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ จะเริ่ม ออกมาทำงานศาสนา ตั้งชุมชนปฐมโศกแห่งแรก นึกว่าจะเป็นสาธารณโภคีไม่ได้เป็นได้มาตั้งแต่บัดโนนจนบัดนี้ ห้าสิบกว่าปีแล้ว ยิ่งเดี๋ยวนี้ยิ่ง พวกเราเนี่ยเลยเลยกลายเป็นชินชา ชินชากับระบบนี้ซึ่งมันยิ่งใหญ่ อ่า มันมันยิ่งใหญ่จริงๆอ่า เพราะจึงอาศัยกลุ่มหมู่ของชาวโศกเนี่ย แสดงธรรม ยิ่งมีโทรทัศน์มีอะไรก็ เอาพวกเรานี่เป็น เป็นหน้าม้า เป็นตัวอย่าง เป็นกลุ่มที่จะ พูดคุยด้วยโอภาปราศัยสาธยายด้วย ตามภูมิของพวกเรา ส่วนคนอื่นๆเขาจะตามได้ ก็ตามตามยังไม่ได้ก็ ก็แล้วไป เหมือนกับ เหมือนกับทิ้งเขาไว้ข้างหลัง ไม่เหมือนลุงตู่ ลุงตู่จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเลยอาตมาทำเหมือนกับจะทิ้งเขาไว้ข้างหลัง อ่า มันก็ คล้ายๆอย่างนั้นน่ะ แต่ก็ไม่ได้ทิ้งเราก็เห็นใจอยู่สงสารอยู่ว่าพาดพิงถึงอยู่แม้แต่ผู้ที่มิจฉาทิฏฐิ ก็กล่าวถึงอยู่ก็ติเตียนอยู่ไม่ได้ไว้หมายความว่าไม่ไม่เกี่ยวข้องไม่ เอาใจใส่ไม่ดูแล อย่างผู้ที่ผิดนะไม่ว่ามหาบัวธรรมชโย หรือแม้แต่ ท่านสมเด็จพุทธโฆษาจารย์มหาประยุทธ์ประยุทธ์โตอาตมาก็ยัง กล่าวถึงท่าน ติงติงสิ่งที่ควรจะ ตำหนิควรจะนิคันเฮควรจะเตียติเตียนว่า มันยังไม่ถูกต้องนะยังผิดอยู่นะอะไรก็ว่าไป อะไรถูกต้องก็ย้ำยืนยันแต่ถูกต้องมันก็อยู่กับชาวโศกก็ไม่ได้พูดมาก พูดมากก็เลยเป็นเรื่องที่ไปติติงคนอื่นซะเยอะ